บิ๊กบ้านกลางนะครับ เปิดมาจักเดือนจักปีจักนั่นแล้ว
สามอาทิตย์
บอกผมนึกว่าสามมื้อ อ่า เปิดมาสามอาทิตย์รายได้เป็นยังไง
กกระแสก็ตอบรับดีอยู่ครับผม
อ่ารับรับ
ดีครับ ลูกค้าก็มาเรื่อยๆครับ
อันใดอัน อันใดที่ขายดีอยู่ในตู้นี่อันใดที่ขาย
สิเป็นพวกไส้กรอกครับผมฮอทดอก
มันจะมีน้ำจิ้มอย่างแน่ก่อนที่บอกว่ามีน้ำจิ้มซีฟู้ด
มี น้ำจิ้มหวานกับน้ำจิ้มซีฟู้ด
อ่า
แต่ว่าน้ำจิ้มซีฟู้ดเบิร์ดครับ
โอ้พอดีขายดีจนขายจนน้ำจิ้มเบิด
จิ้มกันไหนจิ้มมันนี่
เอาเลยครับนั่นเลยครับ
อ่า โอ้ย
อื
เออ
ม สุดยอดครับ
อันนี้สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิงในการดำรงชีวิตของชาวบ้านกลางและชาวหมู่บ้านใกล้เคียง อาจมีเนื้อหาบ่เหมาะสมทางด้านพฤติกรรมและอารมณ์ ควรใช้พิจารณาในการรับชม เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำและห้ามลอกเลียนแบบเด็ดขาด
สวัสดีครับ
ครับก็กลับมาพบกับผมกับคือเก่านะครับ กับรายการฮักบ้านเกิดกับผมมิสเตอร์พีเค
ผมดีเจจิ้งเหลนไฟครับ
ครับเมื่อนี้นะครับ ผมมาอยู่หน้าวัดศรีจำแจ้งบ้านกลางนาโนเฮานะครับ ซึ่งเป็นวัดที่ อยู่ในตัวบ้านกลางเฮานะครับ แต่ว่ามื้อนี้นะครับอยู่หน้าวัดนะครับ เห็นบอกว่าจะมีร้าน ร้านยังก็ร้านขายลูกชิ้น
ลูกชิ้น ลูกชิ้นทอด
เออร้านขายลูกชิ้นทอดนะครับ
ที่แสนอร่อยของบ้านกลาง
อ่าที่แสนอร่อยเขาบอกว่าร้านนี้เป็นร้านขึ้นชื่อนะครับอ่าขายเบิดเบิดมื้อเนาะ
ครับผม
ขายเบิดทุกมื้อนะครับเดี๋ยว
ขายหมดทุกมือ
จะเป็นร้านไผ่แล้วก็บรรยากาศร้านเป็นยังไงเดี๋ยวเขาจะพา พ่อแม่พี่น้องไปเบิ้งนะครับ ไปเบิ้งกันนะครับ
Let's go.
อ่าไปเลย
ครับนี่ก็ตรงบริเวณห้าแยกครับมีห้าแยกมีห้าแยกที่บ้านกลางมีที่นี่ที่เดียวครับ ลูกชิ้นลูกชิ้นทอดครับ
อ่าตอนนี้นะครับเขาก็เดินทางมาถึงหน้าร้านลูกชิ้นที่ผมได้บอกท่านผู้ชมไปนะครับ ซึ่งเป็นร้านของน้องชายผมนะครับ ซึ่ง ได้มาเปิดได้จักจักเดือนแล้วเนี่ย
ประมาณสามอาทิตย์แล้วครับผม
อ่าเปิดมาสามอาทิตย์เนาะ
เออ
ครับ
ชื่อร้านนี่ชื่อร้านอะไรนี่
ชื่อร้าน ยังไม่มีชื่อร้านนะครับมีแต่ลูกชิ้นทอดครับ
อ๋อยัง ยังบ่มีชื่อร้านเลยนะครับพ่อแม่พี่น้องอ่า
แต่ แต่เป็นร้านลูกชิ้น รสเด็ด
อ่า
รสเด็ดของเด็ดจริงๆครับ
อ่า
ลูกชิ้นทอด
อย่าง
แปลว่า
สุดยอดครับสุดยอด
แปลว่ายังบ่มีการตั้งชื่อร้านนะครับ มาทดลองการขายกันนะครับ
ทดลองครับ
แต่ก็ขายดี
อ่ามาทดลองการขายนะครับ แต่ว่าผมได้ยินข่าวว่าขายเบิดทุกมื้อนะครับอ่าขายดีนะครับ
การ ได้เก็บรถทุกมือ
จ้า
สวัสดีจ้ากันเร็ว
สวัสดีจ้าเร็วลูกสวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า
เอ่อลูกค้า
มามาซื้อทุกมื้อบ่น้อง
ลูกค้า
จ้า
ทุกวันครับ
เอาเบาดังๆเบาดังๆ
จ้า
จ้า <laughs> ปานบังคับให้เบาเนาะ อ่าอันนี้ก็เป็นคนทอดนะครับ อ่า
เจ๊ยังครับนะ
เจ๊หมวยครับ
อ่านี่เจ๊หมวยนะครับ
ยิ้มนะครับยิ้มใส่กล้องหน่อย
อ่า
ขายดีครับ
เพิ่นอายครับเพิ่นบ่อยากเข้ากล้องเพราะปันใดนะครับ อ่า เฮาบ่ต้องเอาหยังมากมายครับ
ครับผม
เฮาเอาแบบบ้านๆเฮา
มี
มันว่าง
มีอย่างแน่มีน้ำจิ้ม
ตอนนี้นะครับก็
อันอันนี้มียังได้นี่
อ่า
อันนี้
ฮะนี่มียังเขาเรียกเอออันนี้เขาเอิ้นยังนี่
ปีกไก่ครับผมปลายปีกไก่ครับ
อ่าปีกไก่ขายจังไหนปีกไก่หน่อย
ปีกไก่ ปีกไก่ขายจะได้นี่ครับ
ไม้ละห้าบาท
มันละห้าบาท
อ่าไม้ละห้าบาท
อันนี้ ฮอทดอก
อันนี้ฮอทดอกอันนี้ไม่ยังอันนี้
ชีสแล้วก็ลูกชิ้นเอ็น
ลูกชิ้นฮอทดอกอันนี้ฮอทดอก
อ่า
ฮอทดอกชีส
อืมฮอทดอกชีส อันอันนี้อีหยังก็
ปลายปีกไก่หมัก
อันไหนขายดีครับนี่
ทุกอย่างครับ
ทุกอย่างโอ
ครับผม
้ขายทุกอย่างเลยดีนะลูกค้าอะไรหมดเลย
โอ้
ก็หมดแล้วครับวันนี้
นะครับ
ชิ้นชิ้นชิ้นละห้าบาท
เหลืออยู่
บ่
ชิ้นละ
น้องเขาจะบอกว่าปันในกูสิได้กิน
ลองชิมดูก็ได้ครับไม้หนึ่ง
อ่าเอาให้ชิมให้ชิมให้ชิมโอ
โอ้
้
ไปเอาไป
เอาน้ำจิ้มหวานครับน้ำจิ้มซีฟู้ดหมด
อ่านะครับเด้อพ่อแม่พี่น้อง
ของของของ ของน้องบิ๊กอยู่นี่ครับ
อ่า ผู้ใดนะครับที่
กินได้เลยบ่ครับนี่
กินได้เลยครับ
อยากจะมาอุดหนุนน้องบิ๊กนะครับร้านก็ยังบ่ได้ตั้งซื้อนะครับ
เอาใส่ยังไงนี่
อ๋อ
อ่า
ชิมยังไงชิมไปนี่
เลยครับนั่นเลยครับ
อ่า โอ้ย
อื
เออ
ม สุดยอดครับ
มีเดียมครับ
อ่า
อร่อยอร่อยมากเลยโอ้
แต่ว่า แต่ว่าน้ำจิ้มซีฟู้ดหมดครับ
อ่าน้ำจิ้มซีฟู้ดหมด
ว่า เออ
เบิร์ดก็ยังแสบคือเก่าแมันบ่ดีเจจิ้งเลน
อืมชอบครับชอบชอบ ลองไหมครับลองบ่ครับ
อ่า
ครับอร่อยครับลองมาแล้ว
สวัสดีครับ
นะครับ
บิ๊กครับผม บ้านกลางครับ
อ่าน้องบิ๊ก
หน้าหน้าวัดศรีจอมแจ้งเลยครับ
อ่าน้องบิ๊กบ้านกลางนะครับ
ครับผม
เปิดมาจักเดือนจักปีจักนั่นแล้ว
สามอาทิตย์ครับผม
บอกผมนึกว่าสามมื้อ
ครับ
อ่าเปิดมาสามอาทิตย์รายได้เป็นยังไง
กระกระแสก็ตอบรับดีอยู่ครับผม
อ่าก็รับดี
ครับผมลูกค้าก็มาเรื่อยๆครับ
นะ อันไหนอัน อันไหนที่ขายดีอยู่ในตู้นี่อันไหนที่ขายดี
สิเป็นพวกไส้กรอกครับผมฮอทดอกครับฮอทดอกไก่แล้วก็ลูกชิ้นไก่ลูกชิ้นเนื้อเอ็นเนื้อนะครับ
อ่า
ชีสครับ
บานี้ ราคาขายนี่คือไม้ละห้าบาท
ไม้ละห้าทุกอย่างนะครับ
อ่าไม้ละห้าบาทไม้ละห้าบาททุกทุกทุกอย่างนะครับทุกอย่างทุกอย่าง
ถ้า ซื้อเยอะก็แถมขึ้นไปอีกครับ
อ่า ถ้าบอกว่ามาจากรายการนี่แห้งแถมมันวะ
ครับผม
อ่ามาจากรายการฮักวันเกิดแห้งแถม <laughs> อ่า
แถมครับแถม
ฝากร้าน
ร้านก็ เอาบิ๊กลูกชิ้นทอดดีกว่าครับหน้าวัดครับผม
อ่าบิ๊กลูกชิ้นทอดนะหน้าวัดหน้าวัดศรีจอมแจ้ง
ครับผม หน้าวัดศรีจอมแจ้งครับ
อันนี้มันขางวัดประมาณวะพูดหน้าวัดไม่ใช่พูด
ข้างวัดนะครับติดกับศูนย์
<laughs> อ่าประตูสองประตูสองนะ
ประตูสองครับผม
อ่าวัดศรีจอมแจ้งประตูสองเด้อ
เปิด ทุกวันครับถึงสองทุ่ม
อ่าตั้งแต่ตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมง
ตั้งแต่เจ็ด เจ็ดนาฬิกาถึงสองทุ่ม
ตั้งแต่เจ็ดนาฬิกาถึงสองทุ่มเออพ่อแม่พี่น้องเด้อถ้าพ่อแม่พี่น้องท่านใดสนใจที่อยากจะอุดหนุนอ่าหนุ่มน้อยมีอนาคตนะครับหา
บางวันก็ ครับ
อ่า สิ่งดีๆมาให้พ่อแม่พี่น้องได้กินได้รับประทานกันนะครับก็มาได้อยู่ตรงข้างวัด ศรีจำแจ้งหรือว่า
เบอร์โทร
อ่า จังไหนล่ะเขาชื่อห้องว่าจังไหนฮะอันนี้มันหน้าวัดเนาะอ่าอันนี้มันข้างวัดเอาเอาเป็นวัดศรีจำแจ้งประตูสองแล้วกันอ่า
ศาลาหมู่แปดครับ
อ่า ศาลาศาลาประชาคมหมู่แปดเออน่ะอยู่ใกล้ๆ มันไม่เห็นหน่อยกว่า
ฝากด้วยครับบิ๊กลูกชิ้นทอดนะครับ ก็เบอร์โทรศูนย์
เบ้าเล่าเขานี่
กาเบอร์โทร
เอาไหม
เอาไหมเบ้าเล่าเขานี่
กาฝากลูก
หนึ่งสองสาม
กาฝากลูกชิ้นทอดนะครับ ผมบ้านกลางนะครับ หน้าวัดศรีเอ้ยข้างวัดศรีจอมแจ้งเนาะครับผม แล้วก็เบอร์โทรใครสนใจก็ติดต่อมาได้ครับศูนย์ แปดสามแปดเจ็ดหนึ่งสี่สี่เจ็ดหกครับผม
ไอดีไลน์ไอดีไลน์
ครับก็ฝาก ไอดีไลน์
ไอดีไลน์ไอดี
เอา Facebook ครับผม Facebook อ่าบ่าวบ้านกลางครับผมครับ
อ่าเฟซบุ๊ก อ๋อ อันนี้ก็คือ อ่าผลงานที่น้องได้ สร้างขึ้นมาเพื่อจะ
ครับ
อ่าให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชนบ้านเฮาได้กินได้ได้ลิ้มรสความอร่อย มีน้ำจิ้มอีกอย่างเนี่ยก็ที่บอกว่ามีน้ำจิ้มซีฟู้ด
มี น้ำจิ้มหวานกับน้ำจิ้มซีฟู้ดแต่ว่าน้ำจิ้มซีฟู้ดเบิดครับผม
อ่า โอ้เมื่อนี้ขายดีจนขายจนน้ำจิ้มเบิร์ดนะครับ
มีไก่
เมื่อนี้นะครับ รายการฮักบ้านเกิด อยู่กับผมมิสเตอร์พีเค
ผมดีเจจิ้งเหลนไฟครับ
กับกะขอขอบคุณน้องบิ๊กนะครับเมื่อนี้ที่ได้
ครับผม อ่า
เอื้อเฟื้อสถานที่แล้วก็
ครับผม
มาเบิง ลูกชิ้นนะครับ ที่แสนอร่อยนะครับ ที่บ้านกลางเขานะครับ ได้จัดสรรขึ้นมาเพื่อจะให้ ประชาชนหรือว่าพ่อแม่พี่น้อง หรือว่าเด็กน้อยแถวแถวบ้านเขาได้ซื้อกินขอจบรายการไว้เพียงเท่านี้นะครับ รายการฮักบ้านเกิดนะครับ เป็นรายการที่ พ่อแม่พี่น้อง หรือว่าวิถีชีวิตของชุมชนบ้านเฮานะครับบ้านกลางนาโนบ้านเสื่อมบ้านกอบ้านกลางหรือว่าอยู่แถวแถวละแวกนี้นะครับผมก็สิพาพ่อแม่พี่น้องไปเบิ่งนะครับสำหรับมื้อนี้นะครับ ฮักบ้านเกิดนะครับ อี พี ร้านลูกชิ้นน้องบิ๊กนะครับ
ที่แล้ว
อ่าก็ขอจบรายการไปเพียงเท่านี้นะครับสำหรับมื้อนี้สวัสดีครับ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 
ครับ
บาย
Okay. นะครับวิดีโอก็ได้จบลงไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าเกิดท่านไหนนะครับที่ได้ดูคลิปวิดีโอนี้แล้วนะครับ ถ้าเป็นประโยชน์นะครับ ก็ขอให้กดไลค์กดแชร์ เพื่อให้คนอื่นได้ดูด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ กดติดตามกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของผมด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ กดกระดิ่งติ๊งๆนะครับ แล้วก็เลือกทั้งหมดนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ช่องของผมได้นำมาฝากทุกท่านอยู่เป็นประจำนะครับ ครับวันนี้นะครับผมพิทยากินทมจาก Pk House Studio นะครับก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
Okay. Yeah.